เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 3 มีนาคม 2568 สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องของการสวดมนต์ภาวนา เรื่องแรก อยากช่วยยืนยันจากประสบการณ์ส่วนตัวว่า การสวดมนต์ทำให้เกิดสมาธิได้จริงๆ ถึงแม้ผมจะมีประสบการณ์น้อยนะครับ น้อยมากด้วย เป็นการบอกเล่า 90 จากคนธรรมดาครับ คนธรรมดาด้วยกันนี่แหละครับ ช่วยยืนยันว่าการสวดมนต์ช่วยทำให้เกิดสมาธิได้เป็นเรื่องจริงครับ การสวดมนต์เป็นวิธีการเริ่มต้นแบบหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ อยากพูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเกี่ยวกับการสวดมนต์ การสวดมนต์หรือบางทีเราเรียกว่าสวดมนต์ภาวนานี่นะครับ ผมมองว่าคล้ายๆกับการเรียนภาษาต่างประเทศ ภาษาสวดมนต์เนี่ยผมอยากเรียกว่าภาษาพระบาลี คงจะเรียกว่าเป็นภาษาบาลีก็ได้นะครับ แต่ผมอยากเรียกว่าเป็นภาษาพระบาลี มาจากความที่ผมรู้สึกเคารพรักในพระพุทธเจ้าของพวกเรา ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราชาวพุทธหลายๆท่านเนี่ยมีความเคารพรักพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดเช่นเดียวกันฮะ เป็นความรู้สึกอันเดียวกันของพวกเรา ทีนี้ประเด็นมันเกี่ยวเนื่องกับภาษาบาลีนี่แหละครับ เรารู้กันว่าภาษาบาลีนี้เป็นภาษาโบราณ เป็นภาษาที่ตายแล้ว ภาษาตายแล้วหมายความว่าไม่มีใครใช้ในชีวิตประจำวันอีกแล้ว มีเท่าไหนก็อยู่เท่านั้นแล้ว การที่เป็นภาษาที่ตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ภาษาบาลีภาษาเดียวนะครับ มีหลายภาษาทั่วโลกนะครับ ที่เป็นภาษาที่ตายไปแล้ว ลักษณะเด่นๆของภาษาที่ตายแล้วเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะครับ เรื่องหนึ่งคือความหมาย ความหมายของภาษาที่ตายแล้วเนี่ยจะเป็นความหมายที่คงที่ จะไม่มีการดิ้น ความหมายจะไม่ดิ้นเลย เป็นเพราะว่าภาษามันตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นความหมายที่ถูกเก็บไว้ในภาษานั้นๆเนี่ยจะเป็นความหมายดั้งเดิม ความหมายเดียวกันกับที่เคยถูกบันทึกตั้งแต่แรกโดยการใช้ภาษานั้น ตั้งแต่ภาษานั้นยังมีชีวิตอยู่ ความหมายนั้นเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็ยังเป็นความหมายเดียวกัน อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของภาษาที่ตายแล้ว สามารถเก็บความหมายในลักษณะแบบนี้ไว้ได้ Original Message ถ้ากระแดะพูดภาษาอังกฤษซะหน่อยนั่นนะครับ ดังนั้นการศึกษาพระบาลีความสำคัญอันดับแรกสำคัญที่สุด ก็คือ เรากำลังช่วยกันรักษาความหมายแท้ๆ ความหมายดั้งเดิม ตั้งแต่ต้นเลยที่มีการบันทึกพระพุทธศาสนาลงเป็นตัวอักษรด้วยพระบาลีนั้น ความหมายดั้งเดิมนั้นคืออะไร ถึงปัจจุบันความหมายดั้งเดิมก็ยังเหมือนเดิม การศึกษาพระบาลีนั้นจะช่วยให้เราเข้าใจและรักษาความหมายนั้นได้ตลอดไป ผมเข้าใจว่ามีท่านหลายท่านที่ยังศึกษาบาลีอยู่ ผมขอแสดงความคารวะอย่างจริงใจเลยครับ เป็นเรื่องดีงามอย่างยิ่ง มันเป็นภาษาที่ยากมาก ก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่าน พระภิกษุทุกท่าน รวมทั้งถ้ามีฆราวาสที่ศึกษาด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับภาษาบาลี อันดับต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของภาษาบาลีนี้เป็นภาษาที่เราใช้ในการสวดมนต์ภาวนา เรื่องนี้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง ผมอยากเริ่มต้นที่ตรงที่ให้เราเข้าใจว่า การเรียนภาษาบาลีโดยตัวของมันเองเนี่ยเป็นเรื่องยากมากอยู่แล้วนะครับ และถ้าเราใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาสวดมนต์ เรากำลังสวดมนต์ด้วยภาษาต่างประเทศ ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาของเรา ความยากมันก็มีความยากของมันนะครับ ขอเริ่มพูดจากในแง่ที่เป็นภาษาต่างประเทศ การที่เราจะเรียนภาษาต่างประเทศให้ได้ผลนะครับ เรื่องแรกเลยสำคัญที่สุด เราต้องมีแรงจูงใจของเราครับ เช่น เราอยากร้องเพลงภาษานั้น เราอยากจะอ่านวรรณคดีในภาษานั้น เขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันขึ้นชื่อลือชาเหลือเกิน ดังระดับโลกเลย ไพเราะนักหนา อยากจะรู้มันไพเราะขนาดไหน ก็เรียนภาษานั้น มีแรงจูงใจที่ว่าอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเมืองนั้นประเทศนั้น ก็ต้องเรียนภาษานั้น ถ้าไม่รู้ภาษาเขาไปอยู่บ้านเมืองเขามันก็คงลำบากลำบนมากมายเลยนะครับ แรงจูงใจเป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องมีแรงจูงใจ เราคงต้องถามตัวเราเองละครับ เรามีแรงจูงใจไหม ที่จะสวดมนต์เป็นภาษาบาลี เป็นภาษาเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านใช้ออกเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้านะสำหรับผมนี่มันเพียงพอแล้วนะครับ เป็นภาษาเดียวกับที่พระพุทธเจ้าท่านใช้ บรรดาพระอรหันตสาวกท่านใช้ภาษานี้ หนึ่งต้องมีแรงจูงใจ หลังจากนั้นพอเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ มันต้องฝึกฝน เรื่องนี้ต้องฝึกฝนจริงๆนะครับ โดยขั้นพื้นฐานเนี่ยต้องฝึกฝนในการฟัง ฟังด้วยหูเนี่ยนะครับ ฟัง ผมรู้สึกว่าต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ มองข้ามหรือคิดไม่ถึง ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เนื่องจากผมเคยมีโอกาสอยู่ในบรรยากาศที่เป็น กลุ่มคนนานาชาตินะฮะ หัวข้อสนทนาเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็สนุกด้วยนะครับ คือ ถ้าอยู่กันหลายชาติหลายภาษาเนี่ย ผมจะถามว่า เฮ้ย หมาบ้านผมเนี่ยมันเห่าว่าห้องห้อง หมาบ้านคุณมันเห่ายังไง หมาของแต่ละประเทศมันเห่าคนละภาษานะคุณ อันนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะครับ หมาไทยเราเนี่ยมันเห่าห้อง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 ใช่ไหม หมาฝรั่งมันเห่า woof woof นะ woof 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 หมาจีนเนี่ย ผมว่าเสียงเห่าของหมาจีนเนี่ยก็ไม่เหมือนเสียงเห่าหมาไทยหรอก เรื่องนี้มันสะท้อนว่า หูของมนุษย์ที่ได้ยินเสียงนะ มันได้ยินต่างกันนะ เป็นอิทธิพลของภาษาด้วยนะครับ ทั้งที่หมา อยู่เมืองไทยก็พูดภาษาหมา เห่าภาษาหมา ไปอยู่เมืองฝรั่งก็เห่าเป็นภาษาหมา ไม่มีเห่าภาษาหมาไทยเห่าภาษาหมาฝรั่งไม่มีหรอก แต่หูของคนเนี่ยได้ยินไม่เท่ากัน ได้ยินไม่เหมือนกัน การเรียนภาษาต่างประเทศนั้น ต้องได้ยินนะครับ ต้องได้ยินเสียงของภาษานั้น จนกระทั่ง ได้ยินเสียงนั้นเป็นเสียงเดียวกันกับที่เจ้าของภาษาได้ยิน คล้ายๆกับว่าถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราต้องเรียนภาษาอังกฤษจนกระทั่งได้ยินเสียงหมาเห่าว่า woof woof ทั้งที่พวกเราได้ยินหมาเห่าว่าห้องห้อง ทำนองนี้แหละครับ หูต้องได้ยิน และปากต้องออกเสียง เสียงในภาษาต่างๆ มีเสียงเฉพาะตัวหลายเสียงเลยนะครับ อย่างภาษาไทยของเราเนี่ยเสียงงองู คำว่างงอย่างเงี้ย จะมีคนหลายชาติทั่วโลกเลยนะครับ ออกเสียงคำนี้ไม่ได้เลย เสียงงองูเป็นตัวสะกดแม่กงเนี่ยนะครับสำหรับชาวต่างชาติยากมาก แม่เกลเสียงวอแหวนนะครับ สำหรับหลายๆชาติเสียงนี้ก็ออกเสียงยาก ภาษาฝรั่งสำหรับคนไทยนี่ก็มีเสียงหลายเสียงที่เราออกเสียงยากลำบากมากนะครับ เช่นตัว V เนี่ยมันเป็น V ที่มันออกมาจากริมฝีปากเนี่ยนะฮะ ตอนผมเรียนภาษาอังกฤษผมฝึกเสียงนี้เป็นปีๆเลยนะครับ กว่าจะได้เสียงนี้มันต้องฝึก ฝึกหู ฝึกหูให้ชิน ตอนแรกๆเราจะได้ยินแล้วมันแปลกหูไปหมดเลย แต่ฝึกฟัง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 จนกระทั่งไม่รู้สึกแปลกอีกต่อไป เรื่องนี้ใช้เวลามากเลย และต้องฝึกพูดฝึกออกเสียง ให้ปากของเราเนี่ยมันชินกับการออกเสียงแบบนั้น เรื่องนี้ก็ใช้เวลามากเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เวลามาก เราสามารถฝึกภาษาต่างประเทศได้ก็ต่อเมื่อเรามีแรงจูงใจ จากประสบการณ์ของผมนะครับ เราจะต้องมีความสม่ำเสมอ หมายถึงว่าเราต้องฟังทุกวัน พูดทุกวัน ใช้เวลาประมาณ 1 ปีเป็นอย่างต่ำ ฟังทุกวัน พูดทุกวัน 1 ปี เราถึงจะเริ่มรู้สึกว่าภาษานี้ไม่ใช่ภาษาต่างประเทศสำหรับเราอีกต่อไป กลายเป็นภาษาที่2หรือภาษาที่3ซึ่งเราฟังแล้วเรารู้เรื่อง เราพูดแล้วเราไม่ขัดปากกระดากปากอีกต่อไป ประมาณ 1 ปีเป็นขั้นต่ำนะครับ 1 ปีนี้คือฟังทุกวันและพูดทุกวันนะครับ ดังนั้นเทียบภาษาสวดมนต์ เราสวดมนต์ด้วยภาษาพระบาลี ซึ่งเป็นภาษาต่างประเทศของพวกเรานะครับ ภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ภาษาพระบาลีเป็นภาษาต่างประเทศ เอาแง่เริ่มต้นก่อนเป็นภาษาต่างประเทศ ดังนั้นเราก็ต้องฝึกสิครับ ต้องฝึกจริงๆครับ แต่เราจะมีแรงจูงใจที่จะฝึกภาษานี้ไหม ภาษาของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะมีแรงจูงใจพอที่จะฝึกไหม นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ ท่านที่บอกว่าไม่รู้จะสวดมนต์ไปทำไม ไม่รู้ความหมาย ถ้าไม่รู้ความหมายเนี่ยเปิดหาอ่าน หาความหมายได้ง่ายมากเลย สมัยปัจจุบันของเรานี้นะครับ หาได้ง่าย แต่ถ้าบอกว่ามันล้าสมัยมันอะไร คือเป็นข้ออ้างสารพัดนะครับ ผมอยากบอกว่าแล้วแรงจูงใจมีไหมที่จะสวดมนต์ ถ้าไม่มีแรงจูงใจแล้วมันก็พูดกันยากแล้วอะครับ ก่อนที่จะปฏิเสธการสวดมนต์เป็นภาษาพระบาลีนี้ ผมอยากขอร้องให้ลองหัด ลองฝึก ลองเรียนการสวดมนต์นี้ คล้ายๆกับเรียนร้องเพลงภาษาอังกฤษ เรียนร้องเพลงภาษาสเปน เรียนภาษาต่างประเทศทั้งหลายล่ะครับ มันเทียบเคียงกันได้เลยครับ ผมเคยรู้จักชาวต่างประเทศท่านหนึ่ง ท่านเป็นอัจฉริยะทางดนตรีนะครับ เก่งมากๆ เป็นคนเก่งมากในเรื่องดนตรีนะครับ ท่านนี้ท่านบอกผมว่าเสียงพระที่สวดมนต์เป็นทั้งภาษาด้วยนะครับ ภาษาและเสียงของพระที่ใช้สวดมนต์เนี่ยนำไปสู่ Deep Meditation ทั้งๆที่ตัวท่านก็ไม่เข้าใจภาษาที่เขาใช้สวดมนต์นะครับ คือภาษาบาลีเนี่ยท่านก็ไม่รู้ภาษาบาลีนะครับคำพูดความเข้าใจของอาจารย์ทางดนตรีใช้คำนี้ละกันครับ อาจารย์ทางดนตรี อาจารย์ฝรั่งทางดนตรีท่านหนึ่งที่ได้ยินพระสวดมนต์เนี่ยท่านพูดแบบนี้โดยไม่รู้ความหมายเลยนะครับ สิ่งที่เราใช้อ้างว่าเราจะไม่สวดมนต์เนี่ยที่เราอ้างว่าเราไม่รู้ความหมายเนี่ยมีฝรั่งคนหนึ่งซึ่งเป็นครู นักดนตรี เขาก็ไม่รู้ความหมายของคำสวดมนต์นะครับ แต่เขาพูดให้ผมฟังแบบนี้ว่า เมื่อได้ยินเสียงพระสวดมนต์ ทั้งภาษาที่พระใช้และท่วงทำนองแห่งการสวดมนต์นั้น ทั้งหมดนั้นน่ะมันนำไปสู่ deep meditation คือการเข้าสมาธิระดับลึกซึ้งได้ น่าทึ่งนะ น่าทึ่งทีเดียว แล้วคนไทยเราเองเนี่ยทำไมเราจะปฏิเสธเรื่องการสวดมนต์ล่ะครับ วันนี้ขอเริ่มคุยไว้ที่ถึงตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ